ครับ ก็สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ ก็วันนี้วันที่ 17 นะครับ ผมก็ไปกองถ่ายมานะครับ แล้วก็เช็คขึ้นมาเป็น 2 ขีดนะครับ ก็อยากจะเตือนพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องควันบุหรี่นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีควันบุหรี่ที่ผสมกัญชานะครับ ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านนะครับ ให้ระวังนะครับ เพราะว่านอกจากมีความเสี่ยงที่จะติดโควิดเพราะควันพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อันตรายนะครับ ก็คือวัณโรคนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเคยเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำนี่นะครับ วัณโรคเนี่ยนะฮะ จะแพร่ระบาดได้เยอะมากครับ กับกลุ่มที่สูบบุหรี่นะครับ หรือแม้กับกลุ่มที่ได้รับควันบุหรี่ของคนที่เป็นวัณโรคนะครับ ก็เพื่อนๆ พี่น้องทุกท่านก็รักษาสุขภาพและระมัดระวังนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้ ตอนนี้ก็ฟื้นกำลังดีมากๆ เลยครับผม แทบจะไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างเดียวคือตอนนี้นะฮะ ก็คืออาจจะหิวกาแฟเย็นบ่อยนะฮะ ขอสักนิดก่อนนะฮะ สุดยอดมากครับ ฝีมือผมชงเองนะครับ นี่ก็อร่อยนะครับ ก็ <coughs> สักเพลงนะครับ ขอสักเพลง เป็นเพลงนมัสการพระเจ้านะครับ สักเพลงนะครับผม พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้ เที่ยงแท้ในใจ ในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้ เที่ยงแท้ในใจ ในชีวิตฉัน ครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ